จุดเลขอะไรอยู่เลขตัวใจ
เจ็ดแปด
โอ้ทำไมเลขโผล่เจ็ดแปด
นี่ไฮไลท์อยู่วันนี้ตัวขึ้นพนมกิเลน
ตัวขึ้น โอ้ได้ตัวขึ้นพนมกิเลน
สามสิบปี
ครับใช่
สี่บัตรสี่ใบ
ตีบัตร
โอ้
บัตรละเจ็ดร้อย
แต่ใครจะมาก็มายากเนาะต้องมีตั๋วด้วยซื้อตั๋ว
ต้องมีตัวด้วยครับจะขึ้นไปได้ นอกจากถ้าท่านไม่อยากเสียตัวท่านต้องมีภรรยาเป็นคนเขมรครับ
อ่าช่างรถมีภรรยา
ผมยังไม่มีอยากมีเหมือนกันยังไม่มี
ก่อนนี้ต้องเสียตั๋วนะ
ต้องเสียตัวถ้าไม่มีผมผมเสียเงิน
เอามีเลขไหมนี่
มีครับมี
ไหน
นี่อะไรนี่สี่เจ็ดสองสามสี่เจ็ด
สองสามสี่เจ็ด
กับสองสามสี่เจ็ด
มันจะมีโยมนั่งอยู่แล้วตอนนี้มันจะมีโยมยืนอยู่ข้างทางรอรับ
นี่ครับ นี่ครับ หลายเลขเลยอยากได้สิทธิ์ก็มีอย่างเดียวครับ
ของเราจากเด้อ
ต้องมีภรรยาเป็นคนเขมรผมมาหลายรอบแล้วผมจะถ่ายยังยังไม่ยังไม่มี
อืม
นี่ครับ <laughs> FC ทุกท่าน
อืม
นี่เรามาถือว่าเรามามาเที่ยวชมอารยธรรมดูประเทศเพื่อนบ้านเนาะอาจจะพาท่านไปชมกัน
อันนี้นี่นี่เด็กนี่นี่นี่เด็กถ่ายถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลยอ่ะนี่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 อ่ะ
โอ้นี่ก็แจก แจกหนู
เนี่ยนะเปิดเจ๊เด้อ
អានោះបើបានទៅបើ
โอ้เปิดไม่เปิดไม่ได้
เออ
อ่า
แจกเด็กน้อย
យ៉ាងនំ នេះ
เด็กน้อยข้างทาง
อาจารย์ อืม
អានេះមួយ នេះមួយ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เนี่ยมวย
នេះមួយ
ขอไอติมมานี่หน่อยไอติมเดี๋ยวเจอแกให้ตรงหน้าต่อไป
เนี่ยมวย
សុំ500 ណា
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอไอ้คุณตัวลังมาลังมา
ไอติมมายัง
พลัง
ลังมานี่ลังมาข้างหน้าเลย
សានសាន សាន
พญาไอติมไหม
អត់មានសាន សាន អត់តែនំ
อ่ะอ่ะมามา
ไอติมกัน
ไอติมมาเออโอเค
เอาจ้ะ
เดี๋ยวจะส่งให้โยมข้างหลังก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โนตราย
อ่าเมียนม
เออส้ม
នំចែកនំនេះនេះមួយ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอที่ตักที่ตักด้วยที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ที่ตาก
ตักอยู่นี่
សាន សានសាន
อยู่ตรงไหนนะ
นี่ตักอยู่ไหนโมผม
សាន
ไอติมเด็กนะครับอ่ะโอ้หลวงตาเจ๊เออบ้านไอติมชาวสเลนี่
นี่ฮะไว้นี่ฮะไว้
มาเว้ย
อ่านี่นี่นี่
อ่าหลวงตาเจ๊ตังติดโอ้เจลุยติดโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ลุยอ่ะ
หลวงพอจารย์ให้เงินอีกโอ้อ่ะ
อ่ะ อ่ะหนึ่งมารวยเออมารวย
จุ อ่ารู้อ่ะ
มารวย
เอาไหมเอาคนละสามเลยคนละสามเลย
สามร้อยบอก
คนละสามร้อย
คนละสามร้อยอ้อพระอาจารย์
ไหน คนละสามร้อยได้นี่
พระอาจารย์สายบุญนะครับ วันนี้ก็มาเห็นเด็กๆ อยู่กลางทางบ่พระอาจารย์
เออน้อย
อ่า
ไม่รวยไม่รวย
อ่ะ
ไม่รวยดาทองนี่บ้านมาเลยจบโอ้เดี๋ยว
เงินประเทศกัมพูชาเลยนะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ
ครับสาธุสาธุ
ไอติมให้ญาติโยม มาเจอโยมกลางทางพระอาจารย์
เออ
เออซา
ไป
อ๋อจ้ะโอ้ยไปต่อ
นี่อ่ะ
นี่เด็กกำลังขึ้นเขากิเลนนะครับ
สูงครับสูง
โอ้ สูงมาก เขากิเลน
เดี๋ยวเรา โอ้นี่ข้างหน้าอีกเออนี่มันไม่ไม่ไม่ชันอะไรเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเลยนี่หน่อยว่าเลยเนาะอ่าอันนี้เดี๋ยวขอเป็นอันนี้ให้ดีกว่าขอเป็นเงินให้ดีกว่า
ครับครับ
เพราะว่า
แจกทั้งเงินนะพระอาจารย์
แจกแจกคนละคนละสามสามบาท
อ่าแจกคนละสามโอ้
มาดู
ไปคนละสามบาทนะคนละสามนะ
FC ดู
อ่าสาธุ
คนละสามนับด้วยมันเกินนั่นน่ะอ่าคนละสามเพราะมันจะมันจะเป็นข้างหน้าด้วยโอเคอ่ะ
โอ้แจกอย่างเดียวครับนี่
ใช่บุญแจก
พระอาจารย์แจกอย่างเดียวครับนี่
แจกเลยซื้อมาอันนี้แลกมาแจกอยู่แล้วเนี่ย
เลขมาแจกนะครับ ได้คาเทศมาแจกอย่างเดียวครับอาจารย์
สาธุพระเจ้าข้าพเจ้าแห่งเทพเจ้าพนมกุเลนด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้วันนี้ข้าพเจ้าได้คืนเป็นละล้านเท่าได้เถิดอ่า
อ่าสา สาธุกิเลสสายแห่งหลวงปู่สวงครับตรงนี้
อืม
เปิดกระจกเปิดกระจก
ช่างจุด อ่าช่วยกันแจก
ผมมองเจาะจอมมันเลย
โอ้
จำบ้านที่อ่ะ
กระจกเปิดไม่ได้อีกก็
อ่า
กระจกเปิดไม่ได้บ่
เปิดประตู
เปิดไม่ได้ครับ
เปิดไม่ได้นะครับ มัน
เดี๋ยวผมว่าจะไป
สวิตช์สาย
เข้าอยู่
นี่พระอาจารย์เลขมาเท่าไหร่ในเงิน
แลกมาหนึ่งพัน
หนึ่งพันเรา
ได้ห้าหมื่น
หนึ่งหนึ่งพันไทยนี่แหละแลกมา
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพันไทยก็จะเป็นเงินเขมรเท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณห้าหมื่นนะถึงไหม
เขมรก็
สิบหมื่นใช่ไหม
ก็จะก็ก็จะได้สิบ
สิบหมื่นเนาะ
หมื่นสิบกว่าหมื่น
ก็ได้สิบหมื่นแล้วเกินเนี่ย
สิบเอ็ดหมื่น
สิบ สิบเอ็ดหมื่น
สิบหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่น
โยมนี่เขาเขาแลกยุติธรรมดี
แสนกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าเราไปแลกข้างบนนี่ขาดทุน
อ๋อ
อ่าหนึ่งจะได้อยู่ครับประมาณแปดแปดแปดพันเนาะก็จะเขาจะเป็นปึกนี้แหละแต่ก็ไม่ได้เราไม่ได้นับหรอก มันจะหายไป
พระอาจารย์มากี่ครั้งเลยพนมกิเลนครับเนี่ย
สิบห้าสิบหกครั้งแล้ว
สิบห้าสิบหกครั้ง
ในขณะที่ตัวนี้เราต้องโอเค
เทวรูป
แต่เพิ่งจะว่ามันเละมันชันแล้วก็เลยไม่อยากจะแจกเงินแจกกันนี่ไงมันยากมันช้าไง
ไอ ไอติมเนาะ
แจกไอติมมันช้าเลยแจกเงินเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้เขาอ่านว่าอะไรเนาะนี่ปลายเนี่ย
เป็นเทวรูป
เทวรูปป่ะ
ไปไป
สองห้าห้าสาม
อ่ะไปข้างหน้านิดนึง
มาถ่ายถ่ายเออไป
อ่ะ
คนละ
อาจารย์แจกอ่ะ
ไม่ให้นี่มั้งพวกตำรวจ
ไหน
ในแจกสิบใบสิบ
สิบใบ
เดี๋ยวตำรวจจะที่ว่า
อันนี้เงินเงินบาท อันนี้แจกแบงค์สิบพวกตำรวจ
อ่า
ตชด
เราจะของ
ตัวกัมพูชา
กัมพูชา อ๋อเจ้าหน้าที่ครับ
อืมอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวคนละอันนี้คนละสิบบาทเนาะ
อ่านี่ลูกออยลุยติงตึง
ติตึเออสาธุสาธุเราจะรอ
คนพอ ไม่อยากจะให้เสี่ยงเพราะว่าให้มันนั่นก่อนให้มันขึ้นไป
เออ รถมาแล้วเสีย
เห็นข้างบนก่อนนะว่าอันนี้มันอันตราย
เดี๋ยวขึ้นนี้งานอะไร
ใช่อันตรายตรงนี้ก่อนอันตราย
ตรงนี้อันตรายจริงเนาะมันวง
วิวสวยจัง
โอ้ มัน มันเร็วมันขึ้นอย่างนี้เลยเนาะเนี่ย
อืม
โอ้
เอาตอนนั้นมาไม่ไม่
แต่ต้องโอ้สวยมากเลย
สวยอะ
ยังไงดูเห็นไหมภูเขามันไอหินนี่มันหาก็เอาไปทำไอ้ปราสาทนู่นเห็นไหมเนี่ยพอพังๆลงมาน่ะ
โอ้เดินภูเขาพนมกิเลนนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับเนี่ย
อืมต้องมีบุญจริง
บุญจริง ๆ ดูแต่คนขับรถก็ ต้องตั้งใจอย่างจริง ๆ ครับ
ๆอ๋อ นี่ครับ ประเทศกัมพูชา โอ้ สูงมากเลย
ก็อาจารย์ให้ไปให้ตลอด
เขาก็จะคอยดูอำนวยความสะดวกให้เราเมื่อก่อนเราเป็นพระราชาเลยนั่นเห็นไหมเวลาเสด็จนะ
ครับ
นี่ของ
จรวดเห็นไหม จรวดเวลาเราเจอเสด็จในเวลาเมืองไทย
เนี่ย
ยาอะไรอ่ะ
เออ
โนตราย
อ่าเมีย
เรา
เออส้ม
นม
แจ้งนมเนี่ยเนี่ยมุ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอที่ตักที่ตักด้วยที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ว่าที่ตัก
ตักอยู่นี่
สามสามสาม
อยู่ตรงไหนนะ
นี่ตักอยู่ไหนโม
สามสาม
ลงต้องยืด
ไป
พระอาจารย์ไหนคะหนึ่ง
เอ่อตอนนี้เราจะไปชมผาเป้ยแล้วเป้ยเป้ยชื่อ
มาเปยมาเปย
อ่าเป้ยคือหน้าผาหน้าผานี่เป็นหน้าผาที่สวยงามมากเลยเป็นจุด
มา
เป็นอ่าเป็นไฮไลท์เป็นจุดไฮไลท์เป็นเป็น unseen ของอีกแห่งหนึ่งของพนมกุเลนนี่ก็ได้
อืมค่ะสูงไหมคะ
ครับทราบข่าวว่าช่างจรวดจะไปกระโดดหน้าผาวะ
น้องก็
ยัง
ไม่ใช่นะคะ
ยังบ่
ยังไม่คิดสั้นขนาดนั้น
ตั้งสองนะคะไม่
โอ้รีบเข้าแล้วไม่ไม่โดด
ชม
ถ้าเลขไม่เข้านี่จะไปกระโดด <laughs> ยังเข้าอยู่ยังเข้าอยู่ตลอดนะครับ
เข้าอยู่
อันนี้นะแก
อะไรตัวนะแต่จะเรียงไม่ถูก
จับเรียงไม่ถูกนะครับเดี๋ยวงวดนี้นะฝัน
เข้าเข้าทุกตัวเลย
ช่างจรวดมาไหว้หลวงปู่สวง
ดีก็เข้าดีก็เข้า เข้าเข้า
วันนี้นะมีโอกาสมาไหว้หลวงปู่สวงถึงพนมกิเลนเลยท่านนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อู้มองไปสุดหูลูกตาเลยตัวนี้ ไปกับอาจารย์สายบุญนะครับเนี่ยโอ้อาจารย์สายบุญนำหน้าเดินทางโอ้ยโอ้โอ้
เอ๊ะเปิด
ที่ว่าสวยงามที่สุดจุด
เสียงข้างล่างเลยวะโอ้ไม่ใช่หรอกเสียงเขาตัด
อ๋อ เสียงกระตัดนะครับ โอ้ สุดหูสุดตา
มาผายังต้องถ่ายจริงๆสวยได้เยอะหาผู้ร่วมหน้าผาให้
ครับอาจารย์
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
สวยมากครับ
โอ้หน้าผาสวยมาก
เลน
ฮัลโหลจ้ะ
ฮัลโหล
โมปิคณะบัน
ครับพวกเขาเป็น
โอ้ไม่กล้าไปไกลโอ้ สูง
นี่นี่นี่จะ
เจ็ดห้า
นี่
นะเจ็ดเจ็ดแปดหรือเจ็ดอะไรเจ็ดตัวเดียวเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับ สวยมาก แต่ด้านล่างก็มี
ครับพี่วันนี้ฝาก FC ครับชมนี่ครับ
สาธุสาธุมากับพระอาจารย์สายบุญนะครับพามาในหน้าพานะครับ
ที่มีการถ่ายด้วย เป็นหน้าผาสวยมากเลย
จริงๆนะคะ
ด้านล่างนี่โอ้สูงลึกเลย
เห็นเป็นเลขเจ็ดเหมือนกันกับแอดมินก็กล่าวเนาะแอดเดินมาแล้วก็เห็นเป็นเจ็ดแปดนะคะถึงเห็น
เราไม่ก็ไม่กล้าเดินนี่เดินหน้าผาสวยงาม ข้างบนก็จะเป็นพนมกิเลนนะครับ จุด unseen นะเป็นจุดถ่ายรูปของเขาพนมกิเลนนะครับนะครับเอ่อเห็นตัวเลขอย่างนี้ชัดมากเลย FC
เมื่อกี้เขาเสียงตัดต้นไม้ผมคิดว่ามีแต่คนว่าเสียงพระสวดมนต์
เนี่ย ใช่ค่ะ มันเสียงพระสวดมนต์แล้วพอหันมา
เจ็ดแปด
ก็เห็นเป็นเจ็ดแปด
อะไรนู้นเนอะ
ไหนดูดิ
นู้นขาวๆ
อย่าอย่าไปใกล้เกิน
เออข้างบนเจ็ดแปดเนาะ
ข้างล่างก็มีเจ็ดเหมือนกัน
ข้างบนเจ็ดแปดไอ้สีขาวๆอ่ะ
ข้างล่างนี่นะ
ไหนข้างล่างหนึ่งฮะหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดตัวใหญ่ๆนู้นล่างสุด
เจ็ดห้านะ
เจ็ดห้าเนาะพี่ช่างเนาะ
ว่าเจ็ดห้าข้างหลังเป็นห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าหรือเปล่า
ครับเห็น
ใช่ไหม ล่างก็มีเจ็ดห้านะ
ครับบนเจ็ดแปด
แต่ว่ามีตัวเจ็ดตัวหนึ่งไอ้ตัวเดียวเดียวโลโลเลยก็คือเจ็ดเหมือนกันเจ็ดเจ็ดห้านะ
ครับ
ใหญ่ตัวเดียวโลโลอ่ะ
ครับ
สวยมากเลย
โอ้นะครับ อันนี้ก็สายบุญมาจากทางในบางโมะเนี่ยนะครับ
ผ่าโดยธรรมชาติครับ ไม่ได้มีเครื่องผ่า
เป็นเป็นหินผ่า
เป็นผ่ากลางตรงมากเลย
เป็น
ตรงแบบ
อืม
ไปเลย เหมือนรอย
เหมือนเหมือนร่องอะไรเหมือนร่องอะไรเนาะ
มันเป็นร่องน้ำแต่ว่าเป็นผา
เป็นผ่าออกให้เป็น
เหมือนเครื่อง เหมือนเลื่อยใบตัดผาและตรง
เนาะเป็นเอกมันก็จะหินแยกออกจากกัน